หาที่ไหนได้อีกบ้านสไตล์คาเฟ่ติดถนนใหญ่ทำเลเมืองที่ใครๆก็อยากได้ สิรัญญาไลฟ์ลี่บ้านกลางเมืองทำเลสุดปัง สามารถจอดรถได้ถึง 2 คัน ด้านข้างของเรามีการออกแบบ terrace สไตล์คาเฟ่ที่สามารถใช้งานได้จริง มีการลงต้นไม้ไว้อย่างจัดเต็มทั้งไม้พุ่มและไม้ใหญ่ อากาศถ่ายเทสะดวกมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูด้านในกันเลย เข้ามาด้านในส่วนแรกเราก็จะเจอกับโซน Living และ Dining ซึ่งเรามีการออกแบบตกแต่งเฟอร์นิเจอร์ไว้อย่างจัดเต็ม ไม่ว่าจะเป็นโซฟา ผ้าม่าน งาน built-in ต่างๆ โต๊ะรับประทานอาหารที่สามารถนั่งทานได้ถึง 4 ที่นั่ง และงาน built-in ของเราก็พิเศษมากๆเลยก็คือมีการออกแบบชั้นวางของสะสมบริเวณตรงนี้ให้ด้วยค่ะ ต่อมาโซน pantry ตรงนี้ตั้งใจออกแบบให้สำหรับใครที่ชอบชงกาแฟสามารถตื่นลงมาชงกาแฟยามเช้า มีการออกแบบทั้งตู้ด้านบนด้านล่างไว้ให้เรียบร้อยแล้วค่ะ และเรายังมีครัวแยกสำหรับใครที่ชอบทำอาหารหนักๆไม่ต้องกังวลไปเลยนะคะ เพราะเรามีกระจกกั้นไว้ให้เรียบร้อยแล้ว โทนสีภายในเราก็เลือกออกแบบให้เข้ากับตัวบ้าน ซึ่งบอกเลยนะคะว่ามินิมอลมินิใจสุดๆสำหรับบ้านหลังนี้มี 2 ห้องนอน 3 ห้องน้ำเดี๋ยวเราขึ้นไปดูข้างบนกันเลยค่ะสำหรับโถงบันไดของเราก็กว้างมากๆ สามารถขนย้ายเฟอร์ได้อย่างสะดวกเลยค่ะ มีการออกแบบช่องเปิดขนาดใหญ่ไว้รับอากาศระหว่างวันได้ด้วยค่ะสำหรับชั้นบนขึ้นมาก็จะเจอกับห้องนอนเล็กห้องนอนแรก บอกเลยว่าห้องนอนนี้จัดเต็มสุดๆ สามารถวางเตียงได้ถึง 5 ฟุต มีการตกแต่งโคมไฟหัวเตียง กุผนังลามิเนต และยังมี built-in ตู้เสื้อผ้าขนาดใหญ่ด้วยค่ะ และห้องนอนนี้ที่พิเศษก็คือยังมีห้องน้ำในตัวอีกด้วย ห้องน้ำของเราก็มินิมอลเข้ากับตัวบ้านสุดๆไปเลยค่ะ ต่อมาห้อง master bedroom ของเราก็กว้างเวอร์ เพราะถูกออกแบบไว้อย่างลงตัว และมีการติดผ้าม่านสำหรับกรองแสงระหว่างวันอีกด้วย ดูซี่ตรงนี้ของเรามี walk-in closet สูงจรดเพดานขนาดนี้เก็บของได้เยอะมากๆ ยังรู้สึกไม่อึดอัดเลยค่ะ โอ้โห ทางด้านนี้มีตู้สำหรับไว้แต่งหน้าด้วยขอแวะส่องกระจกแป๊บหนึ่ง และยังมีห้องน้ำในตัวกั้นโซนเปียกโซนแห้งไว้ให้แล้วเรียบร้อยสำหรับที่นี่เรียกได้ว่าอยู่แล้วได้ทั้งความสุขและได้ถ่ายรูปทำคอนเทนต์สวยๆ ต้องหลังนี้เลยสำหรับใครที่สนใจก็สามารถ inbox เข้ามาสอบถามและติดต่อเข้าชมโครงการได้เลย บ๊ายบาย